สวัสดีครับ วันนี้ตาเล็กเฟอร์นะครับ วันนี้มีทริคสาระดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของการ DIY ของเก่า ของที่เคยมีคุณภาพนะครับ สมัยก่อนก็คือ ก็ใช้กันแหละทุกคนไขควงธรรมดา สังเกตว่าเจ้าตัวไขควงเนี่ย เวลาใช้งานไปสักพักหนึ่ง ใช้งานหนักไปสักพักหนึ่ง หัวเขาก็จะทื่อนะครับ หัวทื่อเหลี่ยมคมก็จะหายไป เพราะฉะนั้นมันก็จะโดนดองไว้ ไม่งั้นก็โดนทิ้งไปนะครับ วันนี้ผมรวบรวมมาทั้งตัวที่เป็นไขควงแฉกแบบนี้นะครับ สังเกตว่าหน้าหน้าแบนเนี่ยหน้าสัมผัสเนี่ยไม่ค่อยดีแล้ว หัวก็ทื่อไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะสภาพเก่าอย่างนี้ก็ไม่น่าใช้งานนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากก็เป็นเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะ บางครั้งเจ้าไขควงตัวเก่งอย่างเงี้ย ดูด้ามเนี่ย ผมว่าน่าจะมี ยี่สิบ ปีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นของของเก่าที่อยู่ในอยู่ในโรงโรงงานของพ่อผม ซึ่งไปเก็บมา จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้เราจะรีแพร์ในส่วนของพวกนี้นะฮะทำหนุ่มทำสาวให้กับไขควง ให้หัวเขาได้ก่อน แล้วในส่วนของวันนี้ก็ถือโอกาสรีวิวเจ้านี่ด้วยเลย เครื่องเจียร์หรือเครื่องหินเหล็กไฟ หรือจะพูดง่ายๆก็คือเครื่องอ่าเจียร์หกนิ้ว ขนาด หก นิ้วของ ทูเทล ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ รุ่น ที บี จี หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะมีด้านด้านซ้ายมือนี่จะเป็นตัวหินหยาบ ด้านขวามือก็จะเป็นตัวหินละเอียดนะครับ ขนาด หก นิ้ว มีแท่นปรับตั้งองศาสำหรับทำงานบริเวณนี้ทั้งซ้ายและขวานะฮะ หมุนเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกกันสะเก็ดและก็ไว้มอง ตัวนี้จะเป็นด้านขวานี่จะละเอียดนิดนึงก็คือจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนแสงขยายให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว ทีนี้ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนเคย DIY ในส่วนไอ้ตัวนี้แล้วนะครับ ในส่วนของไขควงที่ชำรุดเสียหายและผมก็มั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรู้ว่ามันสามารถทำได้ และก็เคยทำมาแล้วด้วย แต่บางคนทำไม่สำเร็จ และก็ต้องจำเป็นต้องทิ้งไป โดยเฉพาะกับเจ้าเครื่องนี้ ถ้าสมมติว่าเราใช้แรงกดมากเกินไปหรือข่มมากเกินไป ถ้าเรายังไม่ชำนาญนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ชำนาญ อ่า มันก็จะทำให้หน้าของพื้นผิวสัมผัสของเหล็กของเรานี่เสียหายไปได้เลย อาจจะทำให้ชิ้นงานนั้นเสียไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งเหลี่ยมตั้งมุมเนี่ยมีความสำคัญมาก เดี๋ยวผมมีทริคและสาระดีๆในในการทำในส่วนของหัวแฉก แบบนี้นะครับ เละๆอย่างนี้ วันนี้เรามีเยอะเลย ทั้งแฉกและก็ หัวปากแบน นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีแพร์ในส่วนนี้กันว่า หลังจากที่เราทำแล้ว จากของเก่าเก็บ ไม่ได้ใช้งานเลย เดี๋ยวเราจะมาทำให้เขาใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ บางตัวนี้ก็ยังดีๆอยู่เลยนะครับ ทั้งด้าม แล้วก็ตูดที่เป็นเหล็กด้วยสำหรับตอกได้ด้วยนะครับ แบบนี้แข็งแรงมาก นะฮะ ถ้าทำดีๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำชุบแข็งของหัวไอหัวสกรูนี้ด้วยนะครับ หัวไขดอกไขควงนี้ด้วยเพราะว่า ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย ถ้าเราชุบแข็งด้วยจะดีมากเลยนะครับ โอเค เริ่มกันเลย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะครับสำหรับเจ้า แท่นหินเจียตัวนี้ หรือเครื่องหินเหล็กไฟนะครับ หรือแท่นเจียอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเรียกกันนะฮะ สำหรับตัวนี้แล้วเป็นพระเอกในงานนี้นะครับ และก็จะมีเจ้า ตะไบเหล็ก นะครับ เป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อเราจะได้มา ใช้งานกับเจ้าตัวนี้ นะครับ ใช้งานกับเจ้าไขควงแฉกนะฮะ จะได้ฉากพอดี เดี๋ยวเราจะเก็บหัว เก็บหัวของแฉกตัวนี้ก่อน เก็บเหลี่ยม คือตัวหลักๆเลย สาเหตุที่เขา ไม่สามารถ เข้าไปในหัวสกรูได้ เป็นเพราะว่า หัวตัวนี้ฮะ เหลี่ยมตัวเนี้ย เหลี่ยมแบบเนี้ย ของเขาเสียไป คือมีการบิดแตกบิ่น จากการใช้งานหนักหรือผิดประเภทหรือ อ่า แรงไปนะครับ เขาอาจจะงานอาจจะหนักไปสำหรับหัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้อุปกรณ์สำหรับประเภทของงานนั้นๆเนี่ยสำคัญมากนะครับ มันจะทำให้อุปกรณ์ของเราไม่เสียหายแตกหักชำรุดนะครับ อ่าในกรณีแบบนี้เราก็จะใช้ การเจียขอบมุมนี้ มุมแบบนี้เป็นหลักก่อน ก็คือเอาองศาเดิมเป็นหลักเลย อาจจะเฉียง อ่าเพิ่มเติมได้นิดหน่อยนะครับ นี่ฮะเหลี่ยมแบบนี้ เราจะใช้การเจีย เหลี่ยมแบบนี้ ทั้งหมดเลยรอบด้านนะครับ ทุกตัวเลย โอเค เดี๋ยวเราทำเป็นตัวอย่างให้ดูครับ สำหรับเจ้าเครื่อง หินเหล็กไฟหรือหินเจียตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่างานแบบนี้นะครับ งานที่ไม่ได้ต้องการละเอียดมาก เราควรจะ ใช้ตัว ละเอียดไปเลยนะครับ หรือจะเลือกใช้หยาบก็ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่ว่าถ้าเราใช้ถ้างานไม่ได้เสียหายมาก คือเราจะกัดเหลี่ยมเฉยๆเนี่ย เราใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ safety นะครับ ควรจะมีผ้ากันเปื้อนนะฮะ กันฝุ่นกันอะไรหรือกันสะเก็ดต่างๆ เข้าโดนเข้าที่ตัวก็อันนี้ก็ช่วยได้ ถ้ามีถุงมือก็ก็ควรจะดีมากๆเลย แต่ว่าผมไม่ได้ใช้สำหรับวันนี้ผมไม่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 ได้ถนัดนะฮะ และไอสิ่งสำคัญที่สุดคือเนี่ยฮะแว่นตานะครับ โอเค เริ่มกันเลย ในตอนที่ทำงานไม่ไม่จำเป็นต้องข่มเขามากนะครับ จับเบาๆแล้วเอาหน้าผิวสัมผัสเนี่ยเอาไปวางนะฮะหลังจากเราเจียหัวแล้วเราจะได้แบบนี้นะครับ เนี่ย นี่คือการเก็บเหลี่ยมที่เขาบิดไปนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากนะฮะ คือตอนเจียนี่คือเจียท่าตรงนะครับ ตอนเจียไม่ต้องบิดเหมือนการเจียเหมือนการรับดอกสว่านนะครับ คือกัดเข้าไปตรงๆเลยนะครับหลังจากเรากัดซ้ายขวาโดยรอบไปเรียบร้อยแล้วให้เรากัดบริเวณตรงกลางด้วยนะครับ ให้เราเจียขอบตรงหัวเนี่ยเราไม่ต้องการให้แหลมมากนะครับ เราต้องการให้เขาทื่อแบบนี้เลย แล้วเราจะใช้เจ้าตะไบนี่เก็บตัวนี้เอง เดี๋ยวตัวนี้จะแหลมขึ้นมาเอง แล้วก็ตัวขอบตัวนี้นะฮะ ตัวขอบตัวนี้เดี๋ยวเราจะดึงลงมาอีกประมาณนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ในส่วนของการเก็บผิวของเจ้าไขควงแบนนะครับ ปากแบนแบบนี้ เราจะต้องมีความจำเป็นจะต้องใช้องศา เราดูองศาของเขาได้เลย ถ้าเรามองจากสายตามันก็ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วอยู่ขนาดนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการการใช้แบบนี้ การใช้ฐานต่ำอย่างเงี้ย เราจะได้เฉพาะผิวแบบนี้เลยครับ เราจะไม่ได้แนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะกินแนวนี้ก่อน แล้วก็ลากลงมา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้อยู่ในองศาต่ำอย่างนี้นะครับ เราจะขึ้นสูงตรงนี้เลยนะฮะ ขึ้นเฉียงอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมทำให้ดู เราจะได้หน้าประมาณนี้เลยนะครับ หน้าสัมผัสของ ของอันใหม่ที่เราเพิ่งเจียไปตะกี้นะครับ แล้วเราเราดูด้านข้างนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้นะฮะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่งที่เราทำไปแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เราก็จะได้แบบนี้เลย แบบนี้เลย หน้าเขาผิวสัมผัสเขาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันที่สุดเลยนะครับ ทีนี้การเก็บ ด้านแบนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อสำคัญก็คือ ขอบด้านข้างนี้นะครับ ไม่ควรมองข้ามนี่ครับ ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ นี่นะครับ โฟกัสให้ดูนี่ เมื่อเราเก็บผิวซ้ายขวาด้านแบนแล้วเรามาเก็บ ด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้เลย ทีนี้เขาก็จะเริ่มมีความคมในส่วนของเขาแล้วนะครับ ในส่วนของ ทั้งด้านด้านคมของการเก็บซ้ายขวาเนี่ยสำคัญตรงไหนก็คือเหลี่ยมด้านซ้ายกับเหลี่ยมด้านขวาเนี่ยเวลาเราจะไขสกรูนะครับ จะจิกกัดได้นะครับและทีนี้เราจะเก็บด้านบน เก็บด้านคมตรงนี้นะครับไม่ให้เรียบแบนจนเกินไปนะครับให้เขามีด้านเท่าเสมอกันนะฮะ นี่นะครับ นี้เลย หัวก็จะเป็นเหมือนหัวของใหม่เลยนะครับคือต้อง อ่าเกริ่นกับเพื่อนๆก่อนว่า อ่า ดูจากไซส์ของตัวนี้แล้วนะครับจากไขควงตัวนี้ เอาไว้สำหรับใช้งานหนัก ร่องของอันนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องใหญ่มานิดหนึ่งนะครับ อ่าในส่วนของถ้าเป็นตัวเล็ก สายงานอะไรกันเนี่ยไซส์เล็กลงไปก็จะมีความ ตรงนี้ก็จะเล็กลงไปเหมือนกันความหนาบางเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ อ่า อ่าอย่างเช่นตัวนี้ที่ผมทำไปนะครับ โครงสร้างของงานจะไม่ไม่เหมือนครับจะมีความคล้ายกันทั้งๆที่เป็นปากแบนเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ว่าเหลี่ยมของตัวนี้จะลึกกว่า นะครับเหลี่ยมของนี้ นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นขึ้นอยู่กับ อ่าหน้างานตัวนี้อาจจะใช้หน้างานค่อนข้างตื้นแต่มีความหนามากกว่า หน้างานตัวนี้อาจจะใช้ในระยะลึก มีความแบนมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วด้วยโครงสร้างกันจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า งาน ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเอาไว้ใช้งานกับเฉพาะบางอย่างเท่านั้นนะครับ จะครอบคลุมได้ในต่อเมื่อเรา มีอุปกรณ์ที่ บางบางคนเลือกใช้ที่อุปกรณ์แบบนี้เลยใช้กับทุกอย่างเลยถ้าเป็นงานเบาเนี่ยใช้ได้แต่บางบางอย่างเนี่ยถ้ามันเป็นงานหนักจนเกินไปเนี่ยอย่างที่เกริ่นนำไว้นะครับอุปกรณ์อาจจะมีการชำรุดเสียหายเหมือนกับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ที่ที่ผมกำลังทำอยู่ โอเคครับเพื่อนๆ ในส่วนไขควงตัวนี้นะครับ เป็นไขควงที่หัวเสียมาก แล้วก็ ผมจะ ดี ไอ วาย เป็นเหล็กแหลมเลย เพื่อจะเอาไว้ใช้เคาะชิ้นงานหรือแทง จิ้มในส่วนการทำงานช่างของเรานะครับ เรามีความจำเป็นต้องใช้เหล็กแหลมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องนี้ เจ้าเครื่องนี้ เปิด เปิดหัวมาแล้วนะครับ ระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเลย องศาฉากก็คือมีความต้องการให้คมแค่ไหน มีความต้องการให้มีความหัวแหลมมากแค่ไหน เราก็เอียงองศาตามที่เราต้องการได้เลยครับ ใส่เข้าไปเบาๆ แล้วก็หมุน ตอนนี้เจ้านี่ จากไขควงแฉกนะครับ ตอนนี้มีความคมแล้ว ตัวนี้ใช้ขีดเหล็กได้ ใช้ อเนกประสงค์ได้เลย คมกริบเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับเพื่อนๆเพื่อหัวเสีย เราสามารถใช้ได้ ยังมียังมีประโยชน์อยู่มากมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของการเก็บขอบนะครับ เก็บขอบในส่วนของเหลี่ยมที่เราต้องการที่จะ เก็บหัวเนี่ย เหลี่ยมพวกนี้ ผมได้ทำการเก็บขอบ ทุกตัวครบละตามที่เราต้องการทีนี้เราจะมาเก็บตรงกลาง ซึ่งจะเป็นตัวทำให้ มีองศาที่คมขึ้น สามารถจับ น็อตสกรูต่างๆที่เราจะใช้งานได้ตามที่เราต้องการนะครับ เบื้องต้นเราก็ควรจะมีปากกาจับชิ้นงานนะครับ เพื่อจะให้ ชิ้นงานที่เราจะกำลังจะทำงานเนี่ย ในการจะเอาตะไบมาถูเนี่ย มันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ มันจะได้จับตัว ตัวเจ้าตัวตะไบเนี่ยจะได้จับชิ้นงานกดและกลัด คม ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เบื้องต้น ใช้แปรง นวดทำความสะอาดตรง บริเวณของเจ้าเหลี่ยมตรงนี้ก่อน เพื่อ เวลาเรา ขัด ใช้เจ้าตะไบขัดเนี่ยมันจะทำให้ เนื้อเหล็ก กินได้ง่ายนะครับ ก็ขัดไปตามองศานี้เลยเอาตะไบเข้าไปในมุมตัวนี้ ถูอย่างนี้แหละ ถูเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะพยายามให้ตัวร่องด้านล่างเนี่ย เขาล่นลงมาอีก คือจะให้ตะไบนี้กินด้านล่างไปด้วยนะ สังเกตได้เลยว่าตะไบเจ้า ไขควงแฉกตัวเนี้ยมีการ ชุบแข็งมาอย่างดีมากเลย ตะไบของเรานี่จะ กินได้ยากขึ้นนะฮะแต่ว่าดีมาก เราพยายาม เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับให้โดน พื้นที่ กัดมุมเขาให้ได้ มันจะเกิดความคม จะเกิดเหลี่ยมฉากนะฮะเกิด เหลี่ยมองศาที่สกรูเข้ามาแล้วเขาจะ ตรึงได้เลย แล้วก็เก็บเหลี่ยมด้วยมือ อีกหนหนึ่งครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เก็บทุกเหลี่ยมเลย ทีนี้พอเราเก็บเหลี่ยมลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยปลายเนี่ย เขาจะแหลมมาก ใช้ตะไบ ถูเลย ไขควงไม่ต้องคมนะครับไม่ต้องมีความคมนะครับ ยิ่งคมเนี่ยเขายิ่งทำให้ตัว ความลึกในการสัมผัส หัวน็อตสกรูเนี่ย น้อยลงนะครับ โอเค นี่เบื้องต้น ก็จะเป็นแบบนี้เลย สังเกตเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรอบแรกเนาะ โอเคนะครับ สำหรับเจ้า ไขควง ที่ ชำรุดเสียหายนะครับ หัวบิด หัวรูด รวมถึงบิดโค้งงอนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ นี่เลย มีการเข้าหัวตะไบเจีย คมต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ก็ทำหลายตัวเหมือนกันครับ ใช้เวลาพอสมควร ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันแล้วกัน แล้วก็จะมีหัวสกรูที่ แบบนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดลอง อัดเข้าไปในนี้ก่อน สกรูตัวนี้เป็นสกรูเจาะไม้นะครับ เดี๋ยวดูดิ ถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนข้าง ลองอีกหัวหนึ่ง สกรูมีหลายแบบนะครับ วันนี้เอามาทดสอบ ถ้าหัวรูดจะเป็นอย่างเงี้ย แปลว่าตัวนี้ไม่ค่อยดี โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ตัว ตัวหนึ่งทดลองนะครับ ไขเข้าไขออกก็คือพวกนี้ อันนี้ละกันนะฮะ ดีเลย เข้าง่าย นะฮะ ใช้งานปกติ โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ขอ อ่าปิด คลิปในการนำเสนอในส่วนของการทำหัว ไขควง ดี ไอ วาย ไขควงหรือ repair ไขควงนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาชุบแข็งนะครับ สอนก็แนะนำแล้วกัน เป็นการแนะนำชุบแข็งหัว ดอก ไขควงต่างๆ รวมถึง การ เคลือบ จากวัสดุเหลือใช้นะครับ เคลือบสีเนี่ยไม่ให้เป็นสนิม จากวัสดุที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับ จำเป็นจะซื้อให้น้อยที่สุด โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ